สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ Toyota Soluna Vios นะครับ เป็นรุ่นพี่ของ Soluna หยดน้ำนะครับ ตัวนี้รถปี สองพันสาม นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อป ลองมาชมดูนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจเจรจาต่อรองทดลองขับได้ที่ถนนกัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้ปล่อยราคาเซลล์นะครับ ใครหารถไว้ใช้งานต้องบอกว่าคุ้มครับ ในราคาแบบนี้ได้ปีนี้ทรงนี้สภาพนี้นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งาน หรือจะซื้อไปออกต่อก็ได้นะครับ ไปเจรจาราคากับคนขายเขาดูนะครับ สภาพสวยนะครับ ทรงนี้เลยได้แบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นภายในเป็นเบาะผ้าครับ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ หารถเน้นใช้งานประหยัดก็ต้องมาทาง Toyota นี่แหละครับ ก็จะทำให้ท่านเบาใจขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นที่นิยมครับ ใช้งานง่ายคล่องครับ ดูแลไม่แพง ลองศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Vios Club ครับ มีคนใช้งานเยอะ ตัวนี้สวยครับ สภาพสมบูรณ์แล้วราคาแบบนี้ปี สองพันสาม น่าสนใจมากๆเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนนะครับ คันนี้ไปเช็คไปตรวจสอบดูได้ นี่นะครับ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอล แล้วก็ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ใช้งานสบายครับ เน้นหาไว้ใช้งานในครอบครัวเดินทางใกล้ๆก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นให้พี่น้องได้นะครับ ตัวนี้สวยๆครับ เดิมๆเลยหน้าเนียนๆหลังเนียนๆเลยครับ ชอบสนใจไปทดลองขับนะครับ รีบโทรรีบเจรจานะครับ หารถมาใช้งาน รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ ใช้งานง่ายประหยัด แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า ครับ มันเติมน้ำมันไม่แพงครับ ก็เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับ ปลอดภัย ราคาแบบนี้น่าสนใจนะครับ ใครหาไว้ใช้งานรุ่นนี้
วัยรุ่นสร้างตัววัยทำงานใช้รุ่นนี้ก็ได้ครับชิลๆเลยใช้สบายไม่ต้องผ่อนนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับห้ามพลาดเลยขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับขอบคุณครับ
ก็พยายามหา